ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้องพักที่โรงแรม 99 Gallery นะคะ วันนี้แม่ลีกับพ่อหยวนค่ะ จอง deluxe room มาค่ะ แล้วก็ special request เป็นแบบเนี่ยค่ะ เตียง 6 ฟุตเนาะเพราะเรามีกัน 4 คนค่ะ จะได้นอนกันได้แบบฟินๆเลยกว้างๆไม่ถีบไม่เตะกันเนาะค่ะ แล้วก็ความพิเศษของห้องนี้นะคะ นี่เลย เด็กๆมุดเข้าไปแล้ว
Hello
เอ๊ะดูนี่คุณใช้เป็นโทรศัพท์แบบยุคเก่า โดยที่ความพิเศษของเจ้าห้องนี้ค่ะนะนี่เลย ห้อง deluxe room จะแตกต่างจากห้อง standard room อย่าง superior ตรงที่ว่า
อืม
มันมีอ่างน้ำค่ะ นี่เลย
เอา outdoor ด้วยนะดีดี
นี่ใช่พอเราเปิดเข้ามาในห้อง bathroom ใช่ปะสิ่งแรกที่จะเจอก็จะเป็นพวกอ่างน้ำเป็น shower เป็นแบบสุขภัณฑ์อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีกระจกไฟใหญ่
เออ ห้องน้ำโปร่งดีเขาทำห้องน้ำแบบโปร่งใช้ได้
มีโคมไฟใหญ่ ใช่ เขาแยกโซนแบบว่าโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน
บรรยากาศดี เหมือนอ่างน้ำก็ใช้อ่างใหญ่ด้วยนะดู เอออ่างขนาดดี อ๋อมี shower อยู่นี้ด้วย
ใช่
แยกกันเป็น outdoor หมดเลย
ใช่ที่แปลกคืออันนี้นะที่แปลกคืออันนี้
เออ
shower เขามีทั้ง rain shower
ตู้เปิดไปจ้าเอ๋ทางโน้น
มีทั้ง rain shower มี
เปิด
shower ธรรมดาเนาะเนี่ย
อืม เปิดไปจ้าเอ๋ระเบียงว้า
ถ้าเปิดตรง living zone อะโชว์ living zone
เออ
เออคือถ้าคุณแบบอยากจะแบบ
ไม่หรอกตอนอาบก็ปิดไงแต่ว่าถ้าไม่อาบคุณก็เปิดโปร่งโล่งได้ไง
ก็ถ้าคุณอยากให้โลกสัมผัสถึงสิ่งที่คุณกำลังทำก็เปิดไปนะจ๊ะ
เออ โล่งดี
ด้านนู้นหมู่บ้านหรือโรงแรมอื่นก็จะได้ say hello กับเราได้
เออ ได้อยู่ได้อยู่
จ้ะ แต่ว่าแม่ลี่ชอบตรงไหนป้าตรงความที่แบบว่ามันโปร่งแล้วมันแบบมันเป็น
อืม
open door
เออ
มันเลยแบบไม่อับอ่ะ
ไม่อึดอัดนะอืมเด็ก
มันระบายใช่แต่ว่าแม่ถามพ่อนิดนึงอันนี้
เด็กๆคงชอบ
เฮ้ยอันนี้ตอนกลางคืนมันจะเห็นไหมเนี่ยพ่อ
ถ้ามันเป็นกระจกตัดแสงแต่ว่าคิดว่าก็เห็นอยู่นะไม่แต่เขาทำผนังทึบมาส่วนหนึ่งก็นี่ดิก็อย่าไอ้นี่มาก
ถ้าเราเปิดไฟอ่ะ อาจจะ shower อยู่ตรงนี้นะ
shower ก็ปิดก็อาบน้ำให้เรียบร้อยก็แต่งตัวเออ
จริงจัง ก็แสดงว่าผู้หญิงถ้าใครที่อยากโป๊ก็พกผ้าแห้งเข้าไปนิดนึงก็แขวนเอา
ใช่ ต้องแต่งตัวนุ่งผ้าเช็ดตัวเลย
แต่เขาไม่ได้มีแขวนที่ตรงนี้ให้นะ
ใช่นี่ไงอยู่ขันอยู่นี่ไงก็เปิดแล้วก็คว้าไงเนี่ย
คุณก็ อ๋อ คุณก็อาจจะแบบ
อืม
ใช้แบบสไตล์ไทยเดิมเอาเป็นผ้าถุงนุ่งสลงนุ่งอะไรก็ว่าไป
ใช่ ได้อยู่เขาดีไซน์มาเรียกว่าใช้ได้อยู่อืม
ใช่แต่โปร่งอยู่โปร่งอยู่ค่ะนะอ่ะออกมาตรงนี้
สวัสดีครับคุณโยชิ
สวัสดี
มาทำอะไรเนี่ยอืม
อัน นี้อะไรอ่ะ
ค่ะตรงข้ามกับตัวห้องน้ำนะก็จะมีนี่กระจกแบบให้ดูทั้งปาร์ตี้ใหญ่อีกอันหนึ่งค่ะเนาะแล้วก็จะมีตู้ค่ะ
อืม อืม แนวตู้โบราณเนาะอืม
ใช่ซึ่งก็จะมีแบบว่าเสื้อคลุมอะไรพร้อมหมด
มีไหทองคำให้ด้วยไห
ลงฟัง ลง อ่ะเนี่ยมีตู้ใหญ่ตู้เล็ก
ก็เป็นแนว Asian contemporary มินิบาร์
อ๋อ มินิบาร์ตู้เย็นซ่อนอยู่ในตู้ข้างๆนะจ๊ะ
สวย
เออ
มินิบาร์สวย
ใช่
มีภาษาล้านนาด้วยนะเขาจะเน้นเป็นภาษาล้านนาเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าโซนนี้มันอยู่ใกล้กับโซนวัดอะไรนะพ่อ
ไม่ใช่โซนหรอกเขาก็เป็นสไตล์เขาน่ะ
นี่ท่าแพเนาะโรงแรมนี้อยู่ตรง
โอ้นี่อยู่ center เลยอยู่ใกล้วัดพระสิงห์
เต้าเลยค่ะ
คนที่จะมาไหว้พระทำบุญเนี่ยน่าจะชอบทำเลดีเดินไปง่ายเลยวัดพระสิงห์
แล้วก็ตัวห้องนะคะเมื่อกี้เปิดเข้ามาใช่ปะพอแบบเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเตียงบ้างเลยค่ะใช่เตียงใหญ่ทะลุเลย
เตียงใหญ่เตียงใหญ่และเพดานสูง
แล้วก็มีพัดลมอยู่ข้างบนแอร์ก็อยู่ด้านบน
โปร่งดีนะโปร่งดีห้องห้องไม่ค่อยเห็นนะที่แบบทำห้องใหญ่อย่างเงี้ย
ดีไซน์ก็เน้นเป็นลักษณะแบบขาวดำเนาะในกรอบรูปที่แบบแปะอยู่ตามกำแพงอย่างเงี้ย
เออขาวดำ ไม้สีเข้ม
ภายในแป๊บเดียวเตียงเล็กเลย
ตรงข้ามเตียงเนาะก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นโต๊ะแบบยาวอ่ะให้วางของได้หลายอย่าง
พี่เดียวหาเด็กวันนี้บอกว่า
แล้วก็ข้างๆเตียงเนาะก็เป็นเมื่อกี้ที่เป็น
หาเด็ก
connection room ของห้องน้ำอ่ะ
อืม
เป็นโซน meeting room เนี่ย
อ่า
นี่ไง ก็สามารถมาเมาท์มอยทำธุรกิจส่วนตัวอะไรตรงนี้ได้
เป็นระเบียง
ใช่ส่วนบรรยากาศข้างนอกก็จะค่อนข้างแบบว่า
มาพักผ่อน
local มากเลยอ่ะ
มันเป็นเมืองไงข้างในนี่ในตัวเมืองในคูเมืองเลยนะ
ใช่มันติดกับแบบบ้านเรือนอ่ะบ้านเรือนแล้วก็มีโรงแรมอะไรเงี้ยชิลดีค่ะได้ยินเสียงนกด้วย
อืม ในคูเมือง
อ๋อด้านนี้มองเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่มุมนู้น
อืม
ค่ะ
อ่ะไป
ก็ห้องก็จะประมาณนี้นะคะไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะแต่ขนาดกำลังพอดีค่ะสำหรับแม่ลี่เนาะ4
อ่า
คนถือว่าโอเคมาก
อืม
ถ้าใครนะคะถ้าใครเนาะจะมาพักที่ท่าแพเนาะแล้วมาโรงแรมแบบ
ไม่ใช่ท่าแพ
เรียกว่า
วัดพระสิงห์วัดพระสิงห์
โอเคถ้าใครมานอนแถววัดพระสิงห์นะคะที่โรงแรม
อ่า อ่า
99 Gallery และมีเด็กเหมือนเราและชอบเล่นน้ำนะคะก็อย่าลืมจองห้อง
อ่า
deluxe room จ้า